คุณเชื่อเรื่องวิญญาณและโลกหลังความตายไหม คุณเชื่อหรือไม่ว่าวิญญาณที่ตายไปแล้ว แต่ยังหาสาเหตุการตายที่แท้จริงไม่ได้ วิญญาณเหล่านั้นจะยังคงวนเวียนอยู่ทั่วไป เพื่อรอว่าสักวันพวกเขาจะถูกปลดปล่อยจากใครสักคนที่สามารถหาสาเหตุการตายที่แท้จริงได้ แพร ลงมากินข้าวได้แล้วลูก เดี๋ยวหนูลงไปค่ะ ขอดูหนังเรื่องนี้ให้จบก่อน ดูหนังแนวนี้อีกแล้วเหรอลูก แม่ดูแล้วปวดหัวแทน คำถามซ้ำๆที่เธอมักจะได้ยินจากแม่ของเธอและคนใกล้ตัวอยู่บ่อยๆ แต่เธอก็ไม่สนใจว่าใครจะมาพูดอย่างไร เพราะการที่เธอดูหนังเกี่ยวกับการสืบหาสาเหตุการตายเหล่านี้ ทำให้เธอได้ฝึกคิดวิเคราะห์และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แต่เธอไม่รู้เลยว่าในวันข้างหน้าเธอจะได้นำความรู้มาใช้ในชีวิตจริง เธอตัดสินใจสอบเข้าในโรงเรียนตำรวจหญิง เพราะนั่นคือความฝันของปู่ที่อยากจะเห็นเธอใส่ชุดตำรวจและมียศมีเงินเดือนสูงๆ แต่ไม่ทันไรปู่ก็มาจากเธอไปเสียก่อน แต่เธอเชื่อเสมอว่าปู่ยังคงเฝ้ารอวันที่เธอเรียนจบและได้เป็นอย่างที่ปู่อยากให้เป็น แพร พรุ่งนี้ตื่นเช้าหน่อยนะลูก จะได้ไปทำบุญให้ปู่ด้วยกัน ผ่านมาสามปีแล้วที่ปู่จากเธอไป แต่เหมือนกับว่าเธอยังข้องใจเกี่ยวกับการเสียชีวิตของปู่ เธอไม่เชื่อเลยว่าปู่ของเธอจมน้ำเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์อย่างที่คนอื่นๆเชื่อ เธอรู้จักปู่ของเธอดี ปู่ของเธอเป็นคนที่ชอบดื่มสุราและเล่นการพนันเป็นประจำ ปู่เป็นคนใจดีและมีน้ำใจต่อทุกคน แต่จะชอบโอ้อวดสิ่งของที่ตนมีกับคนอื่นอยู่เสมอ ถ้าหากปู่เมาสุรา ปู่จะนอนหลับไปโดยที่ไม่สนใจว่าที่นั่นคือที่ไหน และไม่มีทางที่จะออกมาเดินริมบ่อน้ำในยามดึกแน่นอน แต่มันก็เป็นเพียงแค่ความคิดของเธอ เพราะเธอยังไม่มีหลักฐานอะไรที่สามารถระบุได้ว่าปู่ของเธอไม่ได้แต่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุอย่างที่ทุกคนเห็น เธอเดินไปอ่านหนังสือริมบ่อน้ำที่ที่ปู่ของเธอเสียชีวิต เธอชอบมาอ่านหนังสือที่นี่บ่อยมาก เพราะบรรยากาศมันช่างเงียบสงบ ได้ยินเพียงเสียงลมและเสียงนกที่ร้องประสานกันอย่างไพเราะ และที่สำคัญการได้มาอ่านหนังสือที่นี่ทำให้เธอรู้สึกว่ามีปู่มาอยู่ข้างๆเธอ เธอจึงมีกำลังใจในการอ่านมากขึ้น แต่ทันใดนั้นเองที่คั่นหนังสือก็ปลิวไปตกพื้นดินข้างๆต้นกล้วยต้นหนึ่ง ทำไมจู่ๆลมก็แรง หรือว่าฝนกำลังจะตก เอ๊ะ แล้วคนที่คั่นหนังสือหายไปไหน เมื่อกี้ปลิวมาตรงนี้ไม่ใช่หรอ เธอพยายามเขี่ยดินแถวๆนั้นเพื่อหาที่คั่นหนังสือ แต่ในขณะที่เธอกำลังเขี่ยดินอยู่ ลมก็พัดแรงขึ้นเรื่อยๆ เธออยากรีบกลับเข้าไปในบ้าน แต่เธอไม่สามารถทิ้งที่คั่นหนังสือได้ เพราะมันเป็นที่คั่นหนังสือสุดโปรดของเธอ เธอพยายามหาต่อไป แต่ด้วยลมที่แรงมาก ทำให้ดินกระเด็นเข้าตาของเธอทั้งสองข้าง เธอใช้มือข้างหนึ่งปิดตาเอาไว้ ในขณะที่มืออีกข้างหนึ่งก็เขี่ยดินไปเรื่อยๆ เธอพยายามที่จะหาที่คั่นหนังสือให้เจอ แต่จู่ๆมือของเธอก็ไปสัมผัสกับอะไรบางอย่างเข้า มันคือแหวนวงเก่าๆวงหนึ่ง เธอนำแหวนกลับมาทำความสะอาดในบ้าน และคิดว่าจะเก็บแหวนวงนี้เอาไว้กับตัว เพราะแหวนวงนี้เธอพบมันอยู่ในบริเวณที่ปู่เสียชีวิต เธอเช็ดและทำความสะอาดเป็นอย่างดี จึงได้พบว่าด้านในของแหวนมีตัวอักษรเขียนเอาไว้ แต่อักษรนั้นเลือนรางจนไม่สามารถอ่านออกได้ และอักษรนั้นเขียนว่าอะไร เธอนั่งคิดและพยายามจะอ่านตัวอักษรที่มีในแหวน ตอเต่า งองู นอหนู กอไก่ นอนู นี่คือตัวอักษรที่ปรากฏอยู่ในแหวนและยังมีตัวอื่นที่ขาดหายไป แพร พรุ่งนี้เช้าไปหาย่าไหมลูก ย่าเขาคิดถึงเรานะ ย่าของเธอย้ายไปอยู่บ้านเกิดของตนเอง หลังจากที่ปู่เสียชีวิต และไม่เคยกลับมาที่นี่อีกเลย สาเหตุคงเป็นเพราะไม่อยากมาเห็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำของปู่ หลังจากที่ย่ารู้ว่าปู่เสียชีวิต ย่าก็เก็บตัวและไม่ออกมาพูดคุยกับใครเป็นเวลาหลายเดือน เมื่อมีคนถามถึงปู่ ย่าก็จะเดินหนีไป โดยไม่ตอบคำถามอะไรเลย หรือว่าเราจะเอาเรื่องนี้ เรื่องแหวนไปถามย่าดี เธอตัดสินใจที่จะนำแหวนไปด้วย เพราะถ้าแหวนวงนี้เกี่ยวกับปู่ของเธอจริงๆ แสดงว่าในคืนที่ปู่เสียชีวิต ต้องมีเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับแหวนวงนี้แน่ๆ ย่าสวัสดีค่ะ คิดถึงหนูไหมคะ คิดถึงสิหลานรักของย่า แล้วเราเรียนตำรวจเป็นอย่างไรบ้าง ก็ยากดีนะคะ แต่หนูจะตั้งใจเรียนให้จบ ปู่จะได้ภูมิใจในตัวหนู หลังจากที่เธอพูดประโยคนี้จบ ย่าก็เงียบไปได้สักพักหนึ่ง ย่าคงไม่อยากได้ยินใครพูดถึงปู่เลย แต่เธอก็มีคำถามอยู่ภายในใจว่า ทำไมย่าถึงยังเศร้าได้มากเท่านี้ เพราะเรื่องที่ปู่เสียชีวิตก็ผ่านมาเป็นปีแล้ว หรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นที่เธอยังไม่รู้ เธออยากจะถามย่าเรื่องแหวน แต่ก็ยังไม่มีจังหวะที่เหมาะสม เธอจึงคิดแผนขึ้นมาว่าจะถามย่าเรื่องปู่จนย่าไม่พอใจและเดินหนีเข้าไปในห้อง แล้วหลังจากนั้นเธอก็เดินเข้าไปถามเรื่องแหวนกับย่าเพียงสองคน ย่าคะ ปู่ชอบทานอะไรคะ ย่าคะ หนูคิดถึงปู่จังเลย ย่าคิดถึงปู่ไหมคะ ย่าคะ ย่าว่าปู่จะเหงาไหม ย่าคะ ทำไมปู่ถึงชอบเล่นการพนันจังล่ะคะ เธอถามคำถามมากมายเกี่ยวกับปู่จนทำให้ย่าอึดอัดใจ และทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนของเธอจริงๆ เมื่อย่าเดินหนีเธอเข้าไปในห้อง โดยที่ไม่พูดอะไรกับเธอสักคำ พอเธอเห็นแบบนี้ เธอจึงรีบเดินตามเข้าไปอย่างรวดเร็ว ย่าคะ หนูขอโทษที่ทำให้ย่ารู้สึกไม่ดี แต่หนูอยากรู้ว่าเรื่องคืนนั้นจริงๆนะคะ เรื่องมันผ่านไปแล้วจะรื้อฟื้นขึ้นมาอีกทำไม ออกไปได้แล้วไป หนูเห็นแหวนวงนี้อยู่ในบริเวณที่ปู่เสียชีวิต เลยอยากรู้ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับปู่ไหมคะ เมื่อย่าเห็นแหวนย่าก็ตกใจ และทำท่าทีแปลกใจ ย่ามองแหวนแล้วเงียบไปสักพักหนึ่ง เมื่อเธอถามอะไร ย่าก็ได้แต่ตอบว่าไม่รู้ ย่าคะ บอกหนูมาเถอะนะคะ หนูเชื่อว่าย่าต้องรู้เกี่ยวกับแหวนวงนี้แน่ๆ เธอถามย่าจนย่ายอมเล่าเรื่องทั้งหมดให้เธอฟังว่า แหวนวงนี้เป็นแหวนที่ปู่ให้ย่าในวันเกิด ตั้งแต่สมัยที่ย่ายังสาวๆ ปู่ให้ช่างเขียนข้างในแหวนว่าแต่งงานกันนะ และในความเป็นจริง แหวนวงนี้มีเพชรเม็ดโตติดอยู่ ย่าจึงเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี จนมาถึงเหตุการณ์ในคืนนั้น ซึ่งเป็นคืนที่ปู่เสียชีวิต ย่าเล่าว่าปู่เมามากและเดินมาขอแหวน ย่าคิดว่าปู่จะเอาแหวนออกไปขายเพื่อเอาเงินไปเล่นการพนัน ย่าทะเลาะกับปู่หนักมาก แต่สุดท้ายปู่ก็เอาแหวนออกไปจนได้ ย่าพยายามที่จะห้ามไม่ให้ปู่ออกไป เพราะเห็นว่ามันดึกมากแล้ว แต่ด้วยของฤทธิ์แอลกอฮอล์ทำให้ปู่ไม่ฟังที่ย่าพูดเลย ฉันผิดเอง ฉันไม่ห้ามมันเอาไว้ และปล่อยให้มันไปตายแบบนั้น ย่าเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้เธอฟัง พร้อมกับน้ำตา ย่าได้แต่โทษตัวเองว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ปู่เสียชีวิต แพร อยู่ไหนลูก กลับบ้านกันเถอะ แม่ตะโกนเรียกหาเธอ เพราะถึงเวลาที่จะต้องกลับบ้านแล้ว เธอบอกลาย่า และขอบคุณที่ย่ายอมเล่าเรื่องให้ปู่เธอฟัง ทำให้เธอได้รู้อะไรที่ผิดปกติบางอย่าง เธอขอแหวนมาเก็บไว้ที่ตัว และจะเอามาคืนย่าเมื่อเธอได้รู้ความจริงทั้งหมด จากเหตุการณ์คืนนั้นที่ย่าเล่าให้เธอฟัง ทำให้เธอได้พบกับความผิดปกติดังนี้ หนึ่ง ปู่แค่ไปขอแหวน แต่ปู่ไม่ได้บอกว่าจะเอาไปทำอะไร สอง แหวนวงนี้จริงๆแล้วมีเพชรติดอยู่ แต่ตอนนี้เพชรนั้นหายไป สาม แหวนวงนี้ตกอยู่ที่พื้นดิน แต่ตัวปู่กลับตกที่น้ำ เมื่อเธอได้ข้อมูลทั้งหมดมาจากย่า ทำให้เธอมีความคิดว่าปู่อาจจะถูกฆาตกรรม และจัดฉากว่าเป็นเพียงอุบัติเหตุ พอรู้แบบนี้ เธอก็เริ่มมองหาผู้ต้องสงสัย ที่เธอคิดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง หรือมีส่วนรู้เห็นกับการเสียชีวิตของปู่ ซึ่งในตอนนี้เธอสงสัยอยู่สี่คน คนที่หนึ่ง ลุงเชื่อม ลุงเชื่อมเป็นเพื่อนสนิทของปู่ และดื่มสุรากับปู่ในวันเกิดเหตุ สอง ตาลือ ตาลือเป็นเจ้าของร้านค้าที่ปู่และลุงเชื่อมชอบไปนั่งดื่มสุราด้วย คนที่สาม พี่ม่วง พี่ม่วงเป็นหลานของลุงเชื่อม ซึ่งมีความสนิทสนมกับปู่ คนที่สี่ น้าเพน น้าเพนเป็นคนข้างบ้านที่ชอบมาพูดคุยกับปู่อยู่บ่อยครั้ง สาเหตุที่เธอสงสัยสี่คนนี้ เพราะว่าคนเหล่านี้อยู่ใกล้ชิดกับปู่มากที่สุด และน่าจะมีความผูกพันกับปู่อย่างมาก แต่หลังจากที่ปู่เสียชีวิต คนเหล่านี้กลับไม่เคยถามถึงปู่ และไม่พูดถึงปู่อีกเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากสำหรับคนที่เคยสนิทสนมกัน เธอจึงไปปรึกษากับตำรวจที่เธอรู้จัก และเล่าทุกอย่างให้ตำรวจฟัง ตำรวจจึงแนะนำมาว่าให้ลองไปถามผู้ต้องสงสัยทีละคน ว่าในคืนนั้นแต่ละคนทำอะไรกันอยู่ และสังเกตจากอาการมีความพิรุธในการตอบคำถาม ในเช้าวันต่อมา เธอก็เริ่มเดินถามตามบ้านของแต่ละคน โดยที่เธอให้เหตุผลว่า เธอจะเขียนเรื่องสั้นเกี่ยวกับการเสียชีวิตของปู่ ส่งเข้าประกวดเพื่อรับทุนเรียนฟรี เธอจึงอยากจะอิงมาจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับปู่ของเธอจริงๆ แต่ละคนทำอะไรกันอยู่คะ ในคืนที่ปู่หนูเสียชีวิต ลุงเชื่อมตอบเธอว่าคืนนั้นลุงเชื่อมทะเลาะกับปู่ด้วยความที่ปู่เมาแล้วชอบพูดอะไรที่ไม่ค่อยเข้าหูสักเท่าไหร่เลยทำให้มีปากเสียงกันเล็กน้อย ตาลือตอบเธอว่าคืนนั้นตาลือเมาจนทำให้เดินตกบ้านจึงทำให้มีบาดแผลเล็กน้อย ไอ้โอมหลานชายของตาลือเลยต้องมาปิดร้านให้แทน พี่ม่วงตอบเธอว่าคืนนั้นพี่ม่วงนอนอยู่กับภรรยาที่บ้านและไม่ได้ออกไปไหนหลังเที่ยงคืน น้าเพ็ญตอบเธอว่าคืนนั้นน้าเพ็ญเดินออกมาซื้อของที่ร้านตะลือแล้วก็เห็นไอ้โอมกำลังปิดร้าน เธอนำข้อมูลที่ได้ไปปรึกษาตำรวจแต่ก็ยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าใครที่อยู่เบื้องหลังการเสียชีวิตของปู่ แต่คนที่เธอสงสัยมากที่สุดคือลุงเชื่อม เพราะลุงเชื่อมบอกว่าในคืนนั้นลุงเชื่อมทะเลาะกับปู่ทำให้มีโอกาสสูงที่ลุงเชื่อมจะทำร้ายปู่ อย่าเพิ่งคิดด่วนสรุปเพราะคนร้ายจะไม่ยอมพูดความจริงออกมาง่ายๆ ตำรวจบอกกับเธอว่าคนร้ายส่วนใหญ่จะไม่ยอมพูดความจริง ถ้าหากไม่โดนจับได้คาหนังคาเขา ดังนั้นเราจึงต้องหาหลักฐานมามัดตัวให้คนร้ายไม่สามารถพูดโกหกอะไรได้อีก แต่หลักฐานที่เธอมีอยู่ตอนนี้ คือแหวนวงหนึ่ง ซึ่งก็ไม่สามารถโยงหาตัวคนร้ายได้เลย เธอท้อแท้และหมดหนทางในการสืบหาตัวคนร้าย เพราะทุกคนที่เธอสงสัยก็ตอบคำถามโดยไม่แสดงอาการมีพิรุธอะไรเลย แต่คำตอบของแต่ละคนก็ดูแปลกๆ เช่นน้าเพ็ญบอกว่าเดินออกมาซื้อของ ทั้งๆที่ในเวลานั้นทุกคนควรจะนอน หรือพี่ม่วงที่บอกว่านอนกับภรรยาและไม่ได้ออกไปไหนหลังเที่ยงคืน ทั้งๆที่เธอถามแค่ว่าคืนนั้นทำอะไร ไหนจะลุงเชื่อมที่เรื่องทะเลาะกับปู่อีก อีกคิดเรื่องนี้วนไปวนมาซ้ำๆ ทำให้เธอยิ่งปวดหัวและคิดอะไรไม่ออก ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป เวลาผ่านไปประมาณสามอาทิตย์ เธอก็ไปหาย่าที่บ้านอีกครั้ง ย่าสวัสดีค่ะ เธอกล่าวทักทายย่า และไม่คิดจะถามย่าเรื่องของปู่อีก เพราะเธอไม่อยากทำให้ย่ารู้สึกไม่ดีเหมือนที่ผ่านๆมา แต่จู่ๆย่าก็พูดขึ้นมาว่า เหนื่อยไหม เธอทำหน้าสงสัยไม่รู้ว่าสิ่งที่ย่าถามเกี่ยวกับเรื่องอะไร เธอจึงตอบไปว่า ถ้าเป็นเรื่องเรียนหนูไม่ค่อยเหนื่อยนะคะ ย่ายิ้มอ่อนๆแล้วเดินหนีเธอออกไปที่ครัว ทันใดนั้นเอง ใบไม้หนึ่งก็ปลิวมาตกตรงหน้าเธอ แล้วก็ปลิวเข้าไปในห้องย่า เธอเดินตามไปเพื่อจะเก็บใบไม้ออกมาทิ้ง แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเธอ เธอจึงดูนู่นดูนี่ในห้องสักพัก และสายตาของเธอก็ได้มองไปเห็นกล่องเก่าๆใบหนึ่ง เธอรีบเปิดดูอย่างรวดเร็ว แล้วก็ได้พบกับจดหมายฉบับหนึ่ง แพรอยู่ไหนมากินข้าวได้แล้ว เธอได้ยินเสียงแม่เรียกจึงรีบเก็บทุกอย่างเข้าที่เหมือนเดิม แต่เธอเก็บจดหมายฉบับนั้นกลับไปไว้อ่าน เธอรีบเดินออกมาจากห้องย่า และไปกินข้าวตามปกติ เมื่อเธอกลับบ้านมาอ่านจดหมาย เธอจึงได้รู้ความจริงว่าแหวนวงนี้ไม่ใช่แหวนที่ปู่ทำให้ย่า แต่เป็นแหวนที่ปู่ทำให้คนรักเก่า และจะขอคนรักเก่าแต่งงาน แต่ด้วยความสมัยก่อน พ่อแม่จะต้องให้ลูกของตนเองมั่นหมายกับคนที่เลือกให้เท่านั้น ทำให้ปู่กับย่าได้มาแต่งงานกัน โดยที่ปู่ไม่รักย่า แต่รักผู้หญิงคนนั้น เธอได้รู้ความจริงจากจดหมายทั้งหมด เพราะภายในจดหมายเขียนด้วยลายมือของปู่ว่า พี่มอบแหวนวงนี้ให้น้องนะ พี่รักน้อง และอยากจะแต่งงานกับน้อง แต่พ่อแม่ของพี่ไม่เข้าใจ ถึงอย่างไรพี่ก็จะรักน้องตลอดไปนะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แต่งงานกันเหมือนกับที่พี่เขียนไว้ในแหวน แต่พี่อยากให้น้องรู้ไว้ว่า น้องเป็นผู้หญิงคนเดียวที่พี่อยากจะแต่งงานด้วยนะ เมื่อเธอได้หลักฐานชิ้นนี้มา เธอก็รีบเอาเรื่องไปปรึกษาตำรวจ ทำให้เธอมีข้อสงสัยเพิ่มเติมว่าทำไมย่าถึงต้องโกหกเธอด้วย ตำรวจบอกเธอว่าเรื่องนี้มันช่างซับซ้อนซ่อนเงื่อน จึงทำให้ต้องหาพยานหลักฐานหรือหาหลักฐานอะไรเพิ่มเติม ที่สามารถเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดได้ เธอไม่รู้จะหาหลักฐานได้จากที่ไหนอีก เธอจึงคิดว่าคนทั้งสี่คนที่เธอสงสัยจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ปิดบังเธออย่างแน่นอน เธอจึงตั้งใจที่มอมให้คนเหล่านั้นเมา เพราะเธอเชื่อว่าคนเมามักจะพูดความจริง เธอวางแผนไว้ว่าจะไปแต่ละบ้านและให้เหตุผลว่าไปเที่ยวมาจึงซื้อน้ำผลไม้หายากมาให้ ลองชิม เมื่อทุกคนกินจนเกิดอาการมึนเมา เธอจะเริ่มถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องคืนนั้นอีกครั้ง ในคืนที่ปู่หนูเสียชีวิตเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ ลุงเชื่อมตอบว่า คนคืนนั้นลุงเชื่อมเมาแต่จำได้ว่าปู่เอาแหวนวงหนึ่งมาให้ดู ลุงเชื่อมอยากได้มากจึงขอปู่ แต่ปู่ไม่ให้จึงทำให้ทะเลาะกัน ตาลือตอบว่าตาลือนั่งดื่มสุราด้วยกันกับปู่และลุงเชื่อม แล้วย่าก็เดินมาตามปู่กลับบ้าน พี่ม่วงตอบว่าพี่ม่วงออกมาซื้อของให้ภรรยา และก็เห็นว่าปู่กับย่าทะเลาะกันที่ร้านของตาลือ น้าเพ็ญตอบว่าน้าเพ็ญเข้าไปห้ามย่ากับปู่ แต่ย่าก็ดูโกรธปู่มาก ทุกคนเล่าตรงกันว่าในคืนนั้นปู่กับย่าทะเลาะกัน แล้วก็มีการแย่งแหวนกันเกิดขึ้น ด้วยความที่ปู่เมามากจึงไม่สามารถทรงตัวได้ง่ายๆ ปู่จึงเดินหนีย่าไปบริเวณบ่อน้ำ และย่าก็เดินตามไปเอาแหวน ทั้งสองยื้อกันไปยื้อกันมาจนย่าเผลอผลักปู่ลงไปในน้ำ ย่ามองดูปู่จมน้ำต่อหน้าต่อตา โดยที่ไม่คิดจะเข้าไปช่วย แต่พอย่ารู้ว่าทั้งสี่คนนี้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ย่าจึงขู่ว่าห้ามบอกใคร แล้วเอาแหวนเพชรวงนี้ให้พี่ม่วงไปขาย เพื่อเอาเงินมาแบ่งกัน ถือว่าเป็นค่าปิดปาก แต่พี่ม่วงกลับเอาออกไปแค่เพชรและทิ้งแหวนเอาไว้ตรงนั้น โดยที่ไม่คิดว่าจะมีใครมาเห็น เธออัดเสียงทั้งหมดเอาไว้เพื่อนำไปเป็นหลักฐานในการแจ้งจับผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมด เช้าวันต่อมา เธอพาตำรวจไปที่บ้านของแต่ละคน แล้วเปิดคลิปเสียงให้ฟัง ทุกคนยอมรับผิดโดยที่ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ พร้อมกับสารภาพว่าที่ทำไปเพราะเห็นแก่เงิน และคนสุดท้ายที่ตำรวจเข้าไปจับกุมคือย่าของเธอ โดยย่าให้คำสารภาพว่าย่าเกลียดชังและโกรธมากที่ปู่ไม่ได้รักย่าเหมือนกับที่รักผู้หญิงคนนั้น ปู่ได้แต่ดื่มสุราและเล่นการพนัน โดยที่ไม่สนใจที่จะมาดูแลย่าเลย พอปู่เมามา ปู่ก็เอาแต่พร่ำเพ้อถึงผู้หญิงคนนั้น และหาเรื่องทะเลาะกับย่าสารพัด คนแบบนี้ปล่อยให้ได้ตายไปซะก็ดี จะได้ไม่ต้องทนอยู่ด้วยกันให้ลำบากใจ ไม่คิดเลยนะว่าเรื่องนี้จะเป็นแบบนี้ คำที่พูดที่แม่เดินมากับพูดกับเธอ หลังจากที่เห็นภาพย่าถูกตำรวจจับตัวไป เธอรู้สึกตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมาก เพราะเธอไม่เคยรู้เลยว่าย่าจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการเสียชีวิตของปู่ แต่เธอก็รู้สึกดีใจที่ความจริงได้เปิดเผยออกมาสักที และเธอก็หวังว่าวิญญาณของปู่จะเป็นอิสระและได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี ส่วนเธอก็จะตั้งใจเรียนให้จบเพื่อที่จะได้เป็นตำรวจหญิงอย่างที่ปู่วาดฝันไว้